เจอปลากัด เจอแล้วไง เออ มันขึ้นมาแล้ว
เจ็บไหมนาวา
ไม่เจ็บฮะ
เจ็บไหม ฮะ
เจ็บใจ
เอา
หางปลาปะ
กัดตรงไหนนาวา
ปลาปะ
นาวา
เห็นแค่หัว
นาวาเจอปลากัดตรงไหน นี่ครับวันนี้ก็พา มาอยู่ที่คลองนี่ครับนี่คลองเชื่อมต่อจากคลอง13ลงมา ก็สวายขึ้นเยอะเลย แต่ไม่กินเบ็ดนะครับ ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วเราลุ้นดูนะว่าเราจะได้ตัวหรือไม่วันนี้ พาเด็กๆมานี่ขึ้นตัวเบลเลอร์เลยนี่โอ้โห
พ่อเรายังไม่ได้สักตัวเลย
สวายขึ้นตัวเบลเลอร์ ยังไม่ได้สักตัวเลยเนวี่พาเนวี่นู่นก็มีเด็กๆมาตกปลาอยู่ข้างบนนู้น
พ่อ
อันนั้นเด็กๆตกปลาสวายขึ้นตัวใหญ่ แต่เราก็ไม่มีวิชาตกสวายนะ
พ่อหนูเจอสาย
นะท่านไหนมีวิชาล่าสวายก็มาได้นะครับทีนี้ เนวี่ไปดูเบ็ดเนวี่ซิปลากินหรือยัง ยังไม่ตอดเลยน่าจะไม่กินหรอก ยังไม่ขยับเลย อันนี้พาเนวี่แล้วก็นาวานะมาตกปลา
พี่วายังไม่มา
พี่วายังไม่มาเลยใช่ไหม
มา
โอเคเดี๋ยวเรารอลุ้นดูกันนะวันนี้เราจะได้กี่แต้ม นู่นนะครับสวายขึ้นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไซส์ เกือบ10อะ แต่ว่าเรา ไม่ได้เตรียมนู่นนะขึ้นอีกแล้ว นี่ขึ้นต่อหน้าใกล้ๆนู่นเลย สวายเยอะนะ นี่ขึ้นอีกแล้วต่อหน้าโอ้โห โอ้โหนี่อีกแล้วตัวหนึ่ง สวายเยอะครับ แต่มันไม่กินเบ็ดนี่ก็คือ คลองที่เชื่อมต่อ อันนี้มันก็คือคลอง13ลงมานั่นแหละแต่ตรงนี้มันก็อยู่แถว หนองจอกแถวนี้ครับ แล้วก็มีเรือมากวนจนได้ โน่นเรือยนต์มาแล้ว ปลาก็ไม่กินเรือก็มาเรือซิ่งซะด้วย ด้วย แล้ว ปลาหายหมดปลาไปกันเรือเรียบร้อย จบข่าว นี่ เจอคลื่นมหาสมุทร นี่พอเรือผ่านไปปุ๊บสวายขึ้นเอาขึ้นเอาเลย มันตื่นหรือเปล่าไม่รู้ มันตื่นเสียงเรือหรือเปล่า นู่นๆๆขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วทางนู้น ขึ้นดีมาก ขึ้นดีมากแต่ไม่เอาเบ็ด มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นี่ต่อหน้าเลย ต่อหน้าต่อตานี่เลย นี่โอ้โหข้างหน้านี่เลย อันนี้น่าจะมีไซส์ 3-4 โลอยู่ ตัวนี้ ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี เบ็ดนิ่งแก๊ก ตะพงตะเพียนไม่มีตอดเลยนะ ทางโน้นก็ขึ้นดีนะครับ ทางโน้น นี่ข้างหน้าก็ขึ้นดี ทางโน้นก็ขึ้นดี สวายเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาขนมปังมาแล้วก็ลองเกี่ยวขนมปังดูนะว่าจะได้ตัวไหมนะ เรือมาอีกแล้วครับท่านทุกคน มีเรือใหม่แล้วอย่างซิ่ง อย่างซิ่ง โอ้โห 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 จะยกล้อไหม จะยกล้อไหม โอ้โห อย่างซิ่ง ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะประกอบเบ็ดตีสวายนะครับ นี่ ก็ใช้ทุ่นกับใช้ตะกั่ว ตะกั่วเขาเรียกว่าตะกั่วอะไรไม่รู้ ลืมชื่อแล้ว ตะกั่ววิ่งนะ เดี๋ยวเราจะตีสวายแบบตีแบบลอยผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นดูว่าเราจะได้แต้มไหม แต่ดูแล้วสวายน่าจะฉลาดน่าดู แต่ก็ต้องเสี่ยงดูนะครับ ลุ้นดู ไปครับ เดี๋ยวประกอบเบ็ดแป๊บนึง นี่นะครับ นี่ก็เป็นแบบตะกั่ววิ่งไอ้ที่เราจะตีแบบขนมปังลอยนะครับ ลองดูนะว่าเราจะได้แต้มหรือไม่ ถ้ามันไม่ฉลาดซะก่อนนะ เราก็อาจจะได้แต้ม แต่ถ้ามันเซียนแล้วเราก็อาจจะกินแห้ว รอลุ้นดูครับ โอเคครับ พร้อมแล้ว ลุยครับนี่ ลองดูนะเราจะได้ไหม ออกกล้องมาไปนี่
เฮ้ยตกไหนกันน่ะ
แก๊ง
ออกเปล่าพ่อนาวาให้ออก
ตกปลา เออ
พ่อผมได้ปลาสองตัวแล้ว
ใช่เหรอได้ปลาสองตัวแล้วเหรอ
ใช่เมื่อกี้ก็ได้เพิ่งได้
เฮ้ยจิ้งหรีด
จิ้งหรีดหรือจิ้งเหลน
จิ้งหรีดไอ้มันกระช้อนหรือเปล่า
เออมันกระชอน มันกระชอนตกปลาดิ
เออ
ตกแล้วยีมาเกี่ยวเบ็ด
กูไม่กล้าหยิบอ่ะโอ้
ปลากับเพื่อนดูใครจะตกปลาได้ก่อนนะ สองตัวแรก
เพื่อนตกปลาได้ก่อนแล้ว
เฮ้ยสองตัวแรกไม่นับสองตัวแรกเราไม่นับ สองตัวนั้นเราไม่นับเรานับใหม่
สองตัวแรกนับสิพ่อเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นน่ะผมก็อยู่ด้วยเขาก็ได้
เฮ้ยยังไม่นับเราต้องมาตกตรงนี้มานับตรงนี้
โอ๊ย เป็นตกจากน้อง แต่กี้เนี่ยตกจาก
โอเคนะ
มีหัวเชื้อเลย
ผมไม่ไหวแน่นอน
มีหัวเชื้อเลย
พอ
กินใส่หัวเชื้อไหมเนี่ย
ใช่อันนั้นมันเป็นเหยื่อตกปลายี่สก
หอมมากเลยอยากดมแล้วหอมตรงไหนล่ะ
อันนั้นเป็นเหยื่อตกปลายี่สกไงเอามาตกสวายไม่ได้กินหรือเปล่า
นี่ไง น่ะที่บ่อตะคำอ่ะเขาใช้แบบนี้กันน่ะ
เขาขายเหรอ
ใช่
เขาขี้โกงปลาอย่างนี้
ปลามันติดเลย
ก็เคยใช้อยู่
หนูเคยใช้ไปตกบ่อตะคำได้ปลาจาระเม็ดด้วย
ติดหางติดหางไม่หลุดด้วย
เฮ้ยอันนั้นไม่ต้องอันสุดท้ายไม่ต้องอย่าพึ่งเขาจะไปเกี่ยวมันไม่ได้ ป้าหมอยังไม่ตาย
ปลาหมดนะ
แข่งในนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปแข่ง Free Fire ต่อนะว่า
ยังไม่มีชื่อนาวาเลยมีแต่
เขามี เดี๋ยวจิ๊บค่อยอัด เดี๋ยวอานาวินค่อยเชิญ
วันนั้นนาวาพาพ่อไปเล่น Toilet โอ้โห นาวาบอกว่าเดี๋ยวก็ชนะเจอไอ้ตัววิ่งเร็วเหรอ
นาวาเล่นไหม Free Fire เดี๋ยวเขา
จุ๊บ
ให้นาวาอยู่กับพ่อนาวา
แพ้เลย
ก็เขาให้
ให้ลุม3
auto อ่ะ
คนเลยเดี๋ยวหนูขออยู่คนเดียว
เฮ้ยจัดไป
เดี๋ยวเขาอยู่กับกิบลี่เอง
ไม่เอาอ่ะพ่อเดี๋ยวให้ลุมเลย3 คนเลย
พ่อนาวาเล่นไม่เป็น
จริง
เออพ่อนาวาเล่นไม่เก่ง
ไม่รู้
ไม่ค่อยได้เล่น
มันไม่เก่งจริงตายคนแรกก่อนเลย
พี่วา
เฮ้ยนาวานี่แหละ
พี่วาจับได้ตอนที่พ่อตายคนแรก
บอกว่าอวดเก่งอวดเก่ง
พี่วาจะบอกให้นะ
เกี่ยวแล้วก็ดีด
พี่วา จะบอกผมชุบพ่อมาพี่วาลองน้ำก่อน
อย่าเดี๋
มาตบหัวน้องก่อน
ยว เฮ้ยเดี๋ยวก็ตีกันอีก
ก็พี่วาตบหัวหนูก่อน
เออแล้วไปตบหัวน้องทำไมล่ะ
ได้ เดี๋ยว
เอาละ
ใช่
แก๊งเด็กตกปลา
อ้าว
ไม่ต้องสู้กัน
ลง YouTube เหรอ
ใช่ เดี๋ยวลง YouTube ดูว่าใครจะดังนะ
มันเกี่ยวขา
จะปลาย
จะลงไหม
ลงเลยลง
ลงนะ
ลงเพราะเคยลงกับนาวาแล้ว
เขายังไม่เคยลง
เค
ช่องนาวา
ยลงช่องนาวาเคย
กิบลี่อยู่ในช่องนาวาอันนี้อยู่อีกช่องอันนี้ช่องของพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะช่องนาวาชื่ออะไร
ช่องตกปลา
ไม่เคยพ่อลูกแคสเกม
อันนั้นช่องเกมอันนี้ช่องตกปลา อีกช่องหนึ่ง
เฮียลากดีซี
เออลากจีซีเสียงลากจีซีมันก็ แต่สูงกูไม่ได้ค่ะน้ำติไป
บอกกุญแจรถหน่อยแม่เป็น
มัวต้องเก็บกับคลิปแก๊ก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 อะ
แม่เดี๋ยวแม่ปลดล็อกรถให้หน่อย มันที่จริงมันไม่ได้ผูกอันนี้
ไม่รู้แหละของใครได้ปลาก่อนคนนั้นชนะ
ขอใช้ลำด้วย
เฮ้ยไอวินมึงก็ปั้นขนมปังอ่ะแล้วมึงก็เอาขนมปังปั้นลูกเบียร์แล้วมึงก็เอาหลับไป
แล้วสายมีน้อยซะด้วยไง
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มันปลาลากสายแล้ววะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่ปิดหน้าลอกอ่ะ
ไอ้จิ๊บ
เออกิ๊บไม่ปิดหน้าลอกอ่ะสายวิ่งออกก็ได้
เฮ้ยกุ๊บอย่าเพิ่ง
มึงลองปิดก่อน
ใช่ปลาป่ะน่ะ
ไม่ใช่หรอกน้ำพัด
น้ำมันแรง
<laughs> ไอ้กิ๊บไปเหยียบเบอร์เพื่อน ร้องเป็นไก่แตกเลย ไก่ตาแตกเลย
เหมือนว่าไข่แตกมากกว่านะน้องเหมือนไข่แตกมากกว่า
เฮ้ยจะถ่ายรูปไหม จะได้เอาไปลงในวิดีโอ
เฮ้ยปลาหมอคางดำจะหลุดแล้วพวกเรา
ช่องเรานะ
พักพวกนาวาเห็นไหม ดูซิว่าจะ
จิ๊บดูดิไอวินดูดิ
อ่ะเรายังไม่ได้เข้าช่องแต่ คนนั้นเข้าช่องแล้ว
เขาเคยลงช่องนาวาแล้วหลายคลิปด้วย
เก็บลี่ออกช่องเกมนาวาอย่างเดียว
รอวินก่อนรอวินก่อน
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปเพื่อน
ว่าช่องพ่อนาวาชื่ออะไร
ช่องมันชื่อภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเขาให้ดู
ชื่อพ่อชื่อยาโฮ
ไม่ใช่
ใช่
JaCob แอนทิป
เจคอบแอนทิป
เออ
เรียกว่าข่าวก็ได้
เจคอบ and Fish
เรียกว่าข่าวก็ได้
ใช่ Jacob and Fish
เป็นภาษาอังกฤษเหรอพี่วา
ใช่
ฟิชที่แปลว่าไม่ใช่
Fish ที่แปลว่าปลา
นาวินเหยียบโอย
อ้าวเหยื่อเละแล้ว
นาวินเหยียบทำไม
ยังไม่ทันลงน้ำเลย
มาถึงนาวินก็เท้าฟูเลยอะ
ไม่ดู ก่อนเลย
อะไรกิบลี่นั่นแหละ ไม่ยอมปิดแน่หรอก
ปีทั้งสอง กำลังทะเลาะกัน
เออ
ใช่
แก๊งเด็กตกปลา
อ่ะ
ไม่ต้องสู้กัน
ลง YouTube เหรอ
ใช่ เดี๋ยวลง YouTube ดูว่าใครจะดังนะ
มันเกี่ยวขา
จะปลาย
จะลงไหม
ลงเลย
ลงนะ
ลงเพราะเคยลงกับนาวาแล้วเขายังไม่เคยลงช่องนาวาเคยลงช่องนาวาเคย ลงแล้วอ๋อ
กิฟลี่อยู่ในช่องนาวา
ดูนะ
โยนปุ๊บไป ดูข้างหลังด้วยอย่าโยนเอ้ยเกี่ยวที่นาวาแล้ว
พี่วาพี่วาก็ถอยออกมาไกลๆ
ยกสูงๆยกนี้
เบน
ออกช่องออกช่อง
แล้วก็โยนไปทางโน้น
เฮ้ย หนูจะตก
โยนไปทางโน้น โยนไปสิ โยนไปสิเนี่ย
ก็หนูปาไม่เป็น
มา
หนูบอกว่าหนูปาไม่เป็นหนูปาไม่เป็น
ผมขอ
อะไรเนี่ยนี่
ก็หนูบอกให้พ่อปาให้พ่อไม่ปา
พี่สกิปมี
พ่อปาพ่อ
แล้วปลาติดไหน
ตรงไหนก็ได้นาวาอยากโยนไปโยนไปเลย
มาโยนเกี่ยวหัวโดน
เฮ้ยจะเกี่ยวพ่อแล้ว เบาๆสิเหยื่อแตกหมดแล้วโอ้โห
อ้าวแล้วกายมาแบบนั้น
มันพันไอเนี่ย ลูกไม่ได้ดูอะ
เดี๋ยว โยนเบาๆสิ
โอ๊บดึงไปเกี่ยวขนมปังดิ
เอาอาหารปลาเล็กๆให้ปลากิน
ไม่ต้องรีบ อ่ะโยนเบาๆ
ให้ปลากิน
เอ้ย
ไปโยนไปโยนเบาๆ เบาๆ เออวางไว้ วางไว้สิ เอาวางใกล้ๆน้ำหน่อยดินั่นเดี๋ยว นาวาก็เหยียบเบ็ดพังหมดสิ
โอ้พี่วา เด็กตกลึก
วางไปอีกเอาไปอีก แล้วก็รอดูซิว่าจะได้เรื่องไหม นาวาคิดว่าเป็นนาวาจะได้เรื่องไหม
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้รอดูมัน
ไม่รู้
พ่อแต่บางทีอะปลาตัวมันเล็กอะมันก็ไม่ดิ้นแบบเบ็ด
อันนี้นาวาจะโยนใช่ไหม
โยนทุกอันเลย
ใครใครใส่เสื้อ
เราจะโยนได้ป่ะ
ใครใส่
ได้
เสื้อ
ดูนะดูนาวาจะโยนเบ็ดแล้วดูนะ
อ๋อรู้แล้วทำไมตะกร้อไปเอาตะกร้อมานี่เอง
ดูนาวาโยนเบ็ดนาวาจะได้เรื่องไหมดู
โอ้ย
โอ้ย
นะเอาแล้วนะ
นาวาเหวี่ยงเป็นไหมอ่ะ
เออดูคอยดู
โอ้ยเดี๋ยว
วาเหวี่ยง
ไว้ระวังดูข้างหลังด้วย
โดนหัวน้อง
เอาไป
ปล่อยเลย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ไกว่า
คราวนี้ติดต่อแน่ๆ
อ้อมกันไหมน่ะ
ไม่ใช่จู่ๆ ไม่ใช่จู่ๆมันติดนะไม่ใช่จู่ๆพี่ว่าปลา
ให้ทำได้ปะ
ไปตรงนู่นนะ
ของลูกนาวา ใช่ครับ
ใช้อาหารนั่นน่ะ
ไม่ใช่จู่ๆ
อันไหนอะ กิ๊กเอาแล้ว
เก็บใส่ก้อนขนาดนั้นแล้วมันก็ลอยเข้าหาฝั่งหมดสิ ไม่ใส่ตะกั่วไม่ใส่อะไรเลย
กิ๊กพ่อนาวาถ่ายแล้ว
อุ้ยสวายขึ้นใกล้ๆนี่นะพี่
มาจากตรงนี้ว่ะ สาย
เก็บไปซื้อขนมปังถุงเท่าไหร่
22
22
ได้ปะ ไม่ได้
เอานะใช้ความสามารถของตัวเองดูนะใครจะได้ปลาก่อนแกนะ
ตัวนี้ตายไปแล้ว
เด็กตกปลา
ไม่ใส่น้ำล่ะ
กุ๊กตาขาวหมดแล้วอ่ะ
ปล่อยแม่งดิ
แล้วจะไปกินไหมนะปลาน่ะ
เอากิน
มันจะเน่าก่อนไหม
ตัวนี้เขากิน
เหรอ
อร่อย
เอาใส่น้ำมันจะได้ไม่ตายจะได้ไม่เน่าสิ
กุ๊บลองมันเน่านะ
เออ
กินของเน่าๆ กลายเป็นกระสือกระหัง
ก็เสือ
ไหนกิฟของกิฟมาอยู่ไหนละเหยื่อ
ไม่อยู่แล้ว
มันจมไปแล้วมันจมไปแล้ว
กุ๊บคอมมันอ่ะ
เอาเหยื่อมันแตกแล้วนี่หว่า มันหลุดไปแล้ว เหยื่อมันหลุดไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมมันหลุดยัง ยังหลุดแล้วเหยื่อหลุดแล้ว
เอาแม่ใครกินน้ำหมด
ดูไม่มีใครจะถ่ายรูปเลย
หิวน้ำใครกินน้ำหมด
เอาคันนี้เก็บ เอาคันนี้เก็บ
อ๋อ เต็มระบบ
กิฟใส่ขอเล็กเกินไปไงเหยื่อใหญ่เกินมันก็เลยหลุด
เอาอันนี้เก็บ
ไม่มีตะกั่ว
เขามันชิวๆเพราะเราเขามันเป็นรอก ไอ้กุ๊บ
อย่า
อู้เหวี่ยงเบ็ดไม่เป็นเหรอ
<laughs> โอ้สวายขึ้นเยอะมากไม่กินเป็ดเลย
ลำแตกหมดแล้วกุ๊กเหวี่ยงที
มันน่าจะเป็นเพราะเรือนั่นติดหรือเปล่า เรือนั้นแต่
ขออย่างเดียวอย่าแต่ง
ขึ้นมาดีกว่า
แต่คือพี่ว่าขอให้เรือ มาอีกแต่ว่าขอร้องอย่ามา แม่มาทำขนมปังให้หน่อย
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปโพส ตอนกลับไปที่บ้าน
มีวี่แววว่ามันจะตอดไหม
ฮะ
ปลาเบ็ดงอได้ปลาแล้ว
อะไรอะไรเอาขึ้นมาเฉยๆ เป็นคนได้ปลานะ ไม่ได้หรอก
มาเดี๋ยวปั้นให้
ถ้าได้มันก็ดิ้นแล้วนาวา เหมือนกุ๊กอ่ะ
มาเดี๋ยวปั้นให้
แต่ว่าดึงขึ้นมา
นี่เดี๋ยวปั้นให้
ไม่ต้องตีให้มันนี่ก่อน แบบนั้นแหละ
ได้แล้ว มันบีบแน่น ไอเหยื่อลาที่มันไม่ออกหรอก
ไม่เหยื่อลามันหลุดไปแล้ว
นี่มาเดี๋ยวตีให้มันนี่
ก็มันก็ตีตีตีอย่างนั้นแหละ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเราจะใช้ด้วยเอ๊ะเอ๊ะ
พอแล้วพอแล้ว
กิฟโยนไปนู่นเลยนู่นน่ะใต้ผักตบนู่นน่ะ
เดี๋ยวติด
ปลามันอยู่ใต้ผักตบนู่นไง
แม่หนูบอกให้ทำขนมปังให้หนูให้หน่อย
เราไปปั้น
ป้ามาข้างทำอะไรล่ะ
เจ้ากิฟทำอะไร
ไป ตีเหยื่อ
ใส่เหยื่อปลอม
ใช่ไม่มีเลย
ไหนเหยื่อปลอมอยู่ไหน
อยู่ที่บ้านกิฟซลี่
เราเหยื่อปลอมมาเดี๋ยวกิฟให้
เขาสั่งเหยื่อปลอมไว้มันยังไม่มาส่งเลยเนี่ย
พี่ก็จับมันมาดีแล้วมันกล้าจับเดี๋ยวน้องไปจับมาให้
เออ เหยื่อปลอมสองใบหลิวอะ
เมื่อวานจูเขาสั่งมาเว้ยแม่ก็มาส่งที่บ้านไม่ใช่ครูฟ้านะจูเขาอีกคนหนึ่งอ่ะเขาสั่งมาให้เขาเว้ยเว้ยเขาสั่งมาแล้วเขาก็จะมาตกเอง
อ้าว แล้วนี่ใส่ไงกิฟ
อ้าว
เว้ยอยู่ดีไม่มา
แล้วมันไม่มีกิฟแล้วมันใส่ยังไง
เอาแล้วมันหายไปไหน
ปุ๊บมีคน
แล้วแต่กิฟใส่ยังไง
เฮ้ย แต่
ฮะ
นี่นะ เดินเลยจิ๊บ
จะเป็นเอกสายต้อเหรอ
นาวาผู้ติดตาม
ฮะ จะเป็นเอกสายต้อเหรอ
ไม่ตักกับใครเลย
จะเป็นเอกสายต้อกันเหรอ
อุ้ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเอเอเอ
ไหนดูดิกิฟ
มันคืออะไรก็ไม่รู้มันน่าจะหลุดพังมั้ง
เอ วิธีไหลไหลไหล
ก็ไม่ต้องใช้กิฟ เพราะว่ามีกิฟอยู่แล้วมีกิฟลี่อยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้กิฟ
เกี่ยวอยู่เลยนะปุ๊บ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 
เจอปลากัด
เจอแล้วไง
เออ
มันขึ้นมาแล้ว
เจ็บไหมนาวา
ไม่เจ็บฮะ
เจ็บไหม ฮะ
เจ็บใจ
เอา
หางปลาปะ
กัดตรงไหนนาวา
ปลาปะ
นาวา นาวาเจอปลากัดตรงไหน ไม่ใช่กัดตรงไหนของนาวา
ไม่ถึงปลามันชื่อปลากัด
ไหนกัดตรงไหน ปลากัดตรงไหน
ปลามันชื่อปลากัด
ไหนปลากัดตรงไหนเจ็บไหม
กัดตรงตูดพ่อ
มั่วแล้วมั่วแล้ว อ่ะเก็บโยน
พากันใหญ่แล้วทีนี้ อ้อยสะดุด
นอนไม่ต้องหมุน
หลับหัวบัด พ่อขนมปังมันลอยแล้ว
อุ้ย
อาหาร
เลิกขึ้น
ไอ้กิ๊บตีเลย
ระวังข้อมสายเขาฝั่งโน้นนะกิ๊บ
ตีแม่งเลยกิ๊บ มีใคร
นั่นนาวาไปเล่นงั้นปลาจะกินไหมนะนาวาฮะ
ตีเลย
เบื่อ เบื่อแล้วเหรอ แต่เล่นโทรศัพท์นี่ไม่เบื่อใช่ไหม
น้องก็อย่าเพิ่งดึง
ใช่ไหมเล่นโทรศัพท์นี่ไม่เบื่อ
เนี่ยเดี๋ยวเบบี้ทีเปื้อนหมดไปไว้บนรถเอาลงมาทำไมเนี่ยที่นี่มีแต่ดิน
ตีด้วยดิ
เอาไปใส่บนรถ
เฮ้ยปลาอะไรขึ้นนาวะ บึกอะไรขึ้นแค่นี้
ทำอะไร
เอาไปไว้เองสิคะ
เราจะได้กินปลาไหมเนี่ยนาวาวันนี้
ไม่รู้ เราของพันต้นไม้
อันนี้เราเอาเหยื่อน่าจะ เหยื่อหมักเหม็นเกินปลาไม่กิน เล่นอะไรนาวาเนี่ยสายพันหมดแล้วนะเนี่ยสายพันลอกพอแล้ว เออ มันจะพันลอกตะเกีย ปลาขึ้นดีมากแต่มันไม่กินเบ็ด แล้วก็เราบีบแรงๆแล้วก็ตัดหัวตัดตูดมันออก เด็ดหัวเด็ดบนเด็ดล่างมันออก เด็ดออกให้ถึงตะกร้อ
เหยื่อกูไปละ
ไม่กูจะตีเลยแล้วมันก็ไปพาดกับต้นไม้มันก็หมุนมาใช่ไหมมันก็ถึกไปเลย
มันบีบแน่นๆ
แค่นั้นแหละแล้วก็ตัดให้มันไม่ต้องยาวเอาให้มันกลมๆอ่ะ ตัดหัวไอ้ตัดตูดกับตัดท้ายมัน ตัดท้ายกับตัดหัวมัน เนี่ยเด็ดตรงนี้ออก
สีส้มมันอ่ะ
เนี่ยเด็ดออกไปเลยข้างล่างด้วย เออเด็ดข้างล่างเออข้างล่างมันพอละถึงตะกร้อละเออแล้วก็บีบให้แน่น แล้วก็โยนได้
ขอตีดิ
เดี๋ยวรอบหน้า
พ่อจิ๊บดินเต็มหลังเลย เหยื่ออยู่นะ ไหนวะ
ติดเหรอ
เหยื่อติดเหรอ
เออ
เหยื่อติดเนี่ยโอ้
แดงๆนั่นไง
เหยื่อ
ไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
ปุ๊บเดี๋ยวก็ตกคลองหรอกว่ายน้ำก็ไม่เป็น
โดน เออ ตีเหยื่อปลอมติดใบมะพร้าวเหรอ
เออใช่
เรียบร้อย กระโดดลงน้ำเลย
ไม่อยากโดด
ยังไงก็ต้องลงน้ำ เห็นไหมบอกแล้วตกน้ำ <laughs> บอกแล้ว เอามันจะจมแล้ว โดนน้ำแล้ว โดดน้ำแล้ว มันจะจมน้ำแล้ว
กบเกยตื้นกบเกยตื้น เอาเชือกมา
จะได้ไหมน่ะ ได้แล้ว ไปเรายอมแพ้ดีกว่านะว่าไป เราไปแคสเกมดีกว่านะว่าเนาะ
จะไปเล่นแบบฟอป้าเนี่ย
ไปครับวันนี้พลาดเป้าไม่ได้แต้มสักตัว
เอา Free Fire กันอยากเล่นกับนาวา เอาไหม
นะครับวันเดี๋ยวเราค่อยไปแก้มือกันใหม่นะ
เล่น 1-1เลยไอ้แบบ
วันนี้เราลาก่อน
ไม่เอาแบบฟอป้า
ปลาไม่มีตอดไม่มีกระดิกแต่ปลาขึ้นเยอะมาก
แค่นี้ แค่ได้มิสติกเราให้ก็พออยู่
ใครมีฝีมือก็มาลองได้นะครับ
ถ้าแบบนั้นแบบแค่สูงได้
ตัวใหญ่ๆ ปลาบึกก็มีคนเคยตกได้อยู่นะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า โอเคครับ
แต่กดแมวอ่ะ